ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอันจะพามาดูวิธีการเก็บเอวกางเกงเข้าอยู่ที่ 1 นิ้วนะคะ ตัวนี้กางเกงอะค่ะมีซับในด้วย วิธีการนะคะจริงๆแล้วการมีซับในเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนกับยากขึ้นใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอะถ้าหากว่าเราค่ะรู้หลักในการแก้มันก็จะแก้เหมือนกันกับชิ้นนอกเลย เพียงแต่เราจะต้องแก้ทั้งหมดนะคะ2ชิ้น ทั้งชิ้นนอกแล้วก็ชิ้นในเนาะคือขั้นตอนมันจะเพิ่มมาแค่นั้นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวอันนะคะจะอธิบายให้แบบละเอียดเลยนะคะ คลิปนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าอาจจะยาวนิดนึงเนาะ โอเค ในขั้นตอนแรกค่ะที่เราจะแก้ไขนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเราจะแก้แบบไหน ซึ่งการแก้นะคะอยู่ที่1นิ้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ไม่เยอะนะคะ เล็กมากๆเลย เวลาที่เราจะเก็บนะคะ แนะนำว่าเก็บจากกลางหลังตรงนี้ ก่อนที่จะแก้เรามาวิเคราะห์ก่อนว่าเราจะเก็บส่วนไหนบ้างนะคะ ตัวนี้โจทย์ที่ได้รับคือเก็บเอวเข้า1นิ้ว ตัวนี้นะคะ เราจะเก็บจากกลางหลังตรงนี้ค่ะ1นิ้วนะคะ เก็บฝั่งละครึ่งก็เป็นฝั่งละ 0.5 นะคะ ฝั่งละ 0.5 รวมแล้วนะคะ ก็คือจะได้อยู่ที่1นิ้ว นะอันนี้ค่ะคือคุยกับตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยจะเก็บจากกลางหลังตรงนี้นะคะ ส่วนของขอบเอว ทีนี้ค่ะ ส่วนของด้านล่างที่มันเป็นรอยต่อค่ะ ระหว่างขอบเอวกับตัวกางเกงเนี้ย เราจะเก็บส่วนไหน ถ้าหากว่ากางเกงตัวนั้นนะคะ มีส่วนของเกล็ดตรงนี้อยู่ มีเกล็ดแบบนี้นะคะ เราจะเก็บจากเกล็ดเลย ก็คือเราจะเก็บฝั่งละ 0.5 ฝั่งนี้ 0.5 ฝั่งนี้ 0.5 ค่ะ เก็บตรงนี้นะคะ เข้าไป 0.5 เก็บเข้าไป 0.5 พอหลังจากที่เก็บเสร็จแล้วค่ะ ตรงนี้มันเล็กลง ตรงนี้มันเล็กลง มันก็สามารถเย็บกลับเข้าไปได้เนาะ โอเค อันนี้นะคะ เป็นขั้นตอนของการวิเคราะห์ว่าเราเนี่ยจะเก็บส่วนไหนบ้าง ซับในนะคะไม่มีผลนะคะ ซับในก็คือมีซับในก็คือเราจะแก้แบบนี้เหมือนกันนะ โอเค ทีนี้ค่ะ เราเนี่ยคุยกับตัวเองแล้วเนาะว่าเราเนี่ยค่ะจะเก็บตามแบบนี้ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาเรามาดูก่อนว่า เวลาที่เราจะเลาะเนาะ เราจะเลาะเท่าที่จำเป็น อย่างตัวนี้เราตกลงกับตัวเองแล้วว่าด้านบนเราจะเก็บจากกลางหลัง ด้านล่างเราจะเก็บจากเกล็ด ฉะนั้นนะคะ รอยต่อที่มันเชื่อมกันเนี่ย มันก็คือส่วนของตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่ส่วนของตรงนี้เลย ก็ให้เราค่ะเลาะส่วนของตรงนี้ออกนะคะ เลาะตรงนี้ออกมา ฟึบ พอหลังจากที่เลาะออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ มันก็จะถูกแยกออกจากกันนะคะ เดี๋ยวอันจะอธิบายแบบละเอียดไปเลยค่ะ คลิปนี้ ดูซิถ้าทำไม่ได้นะ ให้มันรู้กันไปเลย โอเค ให้เรานะคะเลาะออกมา พอหลังจากเลาะออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ มันก็จะถูกแยกออกมาจากกันนะคะ แบบนี้ อันนี้คือเป็นเกล็ดเหมือนเดิมนะคะ ขอบเอวด้านบนค่ะ เราก็จะวัดลงมานะคะ แล้วก็เก็บค่ะ ตรงนี้ให้มันเล็กลง ตัดนะคะ เราจะผ่าตรงกลาง ตรงกลางตรงนี้เส้นนะคะ จะต้องตรงกันกับ กลางหลังตรงนี้นะคะ ให้ตรงกันผ่าเสร็จแล้วค่ะ ก็เย็บเก็บเข้าไปนะคะ เก็บอยู่ที่ 0.5 เนาะ ฝั่งนี้ 0.5 โอเค พอเราเก็บตรงนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบเอวด้านบนนะคะ ก็จะเล็กลง มันก็จะได้ หน้าตาแบบนี้ หลังจากที่เราเก็บเล็กลงเนาะมันก็คือจะ ได้หน้าตาแบบนี้ตรงนี้นะคะก็จะมีเส้นผ่ากลางเพิ่มขึ้นมาโอเคขอบเอวนะคะแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ค่ะส่วนของตรงนี้นะคะตรงนี้มันคือเกล็ดของเดิมใช่ไหมคะ แล้วเราค่ะจะเก็บจากเกล็ดตรงนี้ วิธีการนะคะทุกคนอย่างตัวนี้เนี่ยมันมีซับในด้วย ซับในของตัวนี้นะคะ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือชิ้นนอกนะคะอันนี้คือนอก นะคะส่วนของด้านในค่ะส่วนของที่เป็นซับในเป็นขอบเอวที่ซ้อนอยู่ตรงนี้ค่ะอีกหนึ่งชั้น นะคะที่อยู่ด้านในเนี้ยมันเป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็น กลางหลังค่ะกลางหลังคือเส้นเดียวกันกับตรงนี้แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีเกล็ด จากของเดิมข้างนอกนะคะมีเกล็ดใช่ไหมคะด้านในไม่มีเกล็ดเลย ด้านในตรงนี้ไม่มีเกล็ด ด้านในนะคะส่วนของซับในเนี่ยที่มันถูกซ้อนกันอยู่ตรงนี้ ให้เรานะคะเก็บจากตรงนี้เลยเก็บเข้าฝั่งละ 0.5 เลยค่ะเก็บแล้วก็ให้มัน slope มาหาตรงนี้ อันนี้คือซับในนะ อันนี้คือซับในคือของเดิมเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีเกล็ดตรงนี้เราก็ตีเราก็เก็บค่ะจากเกล็ดตรงนี้เพิ่มเข้าไปแต่ถ้าไม่มีเกล็ดค่ะเราก็เก็บจากตรงนี้ได้เลยอย่างของตัวนี้ค่ะไม่มีเกล็ดด้านข้างสองข้างเราก็เก็บจากตรงนี้นะคะฝั่งละ 0.5 0.5 รวมเลยนะคะก็คือจะได้อยู่ที่1นิ้วอันนี้นะคะคือขอบเอวของตัวซับในตรงนี้นะคะให้เก็บจากกลางหลังเลย นะโอเคพอหลังจากที่เราเก็บมาค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนั้นนะคะเดี๋ยวอันขออนุญาตลบตรงนี้นะคะเพื่อจะแนะนำวิธีการตีเกล็ดชิ้นด้านนอก ตัวนี้เป็นตีเกล็ดใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยทำนะเดี๋ยวทำตามวิธีการที่อันกำลังจะบอกนี้เลยให้เรานะคะเอามือล้วงออกมาเนาะแล้วก็จับแต่ส่วนของข้างในตรงนี้นะคะจับแค่เกล็ดตรงนี้ค่ะพอหลังจากที่เราจับเกล็ดมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้นะคะคือสันทบตรงนี้นะคือสันทบเพราะเราค่ะจับมันออกมาใช่ไหมคะตรงนี้มันก็คือจะเป็นสันทบนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะสันทบ ตรงนี้คือสันทบแล้วก็ดูจากของเดิมนะคะมันจะมีรอยค่ะเดินเส้นเย็บนะคะแบบนี้ นี่อันนี้ค่ะคือเกล็ด นะคะวิธีการที่เราจะเก็บเกล็ดเพิ่มเข้าไปเนี่ยค่ะอย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เขาต้องการเก็บอยู่ที่1นิ้วเกล็ดตัวนี้เราจะเก็บฝั่งละ 0.5 มันก็จะสักประมาณสัก1ตีนผีอะค่ะให้วางแนวตีนผีนะคะตามแนวเส้นนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนสีแป๊บนึงนี่ค่ะให้วางแนวตีนผีนะคะตามเส้นนี้แล้วก็กินเข้ามาค่ะเย็บเส้นใหม่นะคะไม่ต้องเลาะของเดิมออกเย็บเส้นใหม่ค่ะเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ กินเข้ามาหาเส้นเดิม แบบนี้ค่ะกินเข้ามาหาเส้นเดิมเราจะตรงปลายนะคะก็คือต้องคงของเดิมไว้นะคะเราจะไม่ใช่แบบไปเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เลยไม่ใช่เรานะคะจะกินตามแบบของเดิมของเขาเพียงแต่ข้างบนนะคะจะกินมากหน่อยตามที่เราได้รู้ว่าเราจะเก็บแค่ไหนนะคะก็กินเข้ามาแล้วก็สโลปค่ะเข้ามาหาเส้นเดิมนะคะแล้วก็ปลายนะคะหายเข้าไปหาเส้นเดิมนะคะแบบนี้ ตรงปลายแหลมตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราไปเพิ่มเส้นใหม่อ่ะตรงปลายตรงนี้มันจะไม่สวยมันจะเป็นปมๆก้อนๆฉะนั้นนะคะเวลาที่เย็บเนี่ยให้กินเข้ามาหาเส้นเดิมแล้วก็ slope เข้ามาหาเส้นเดิมค่ะแล้วก็หายไปเลย นะคะแบบนี้อันนี้เป็นวิธีการตีเกล็ดเพิ่มนะคะ นะโอเคพอหลังจากที่เราค่ะตีเกล็ดตรงนี้สองข้างนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ ขั้นตอนของการที่เราจะเย็บขอบเอวตรงนี้มันประกบกันนะคะมันก็ไม่ยากเลยค่ะก็คือ อันนี้คือเป็นชิ้นนอกเนาะชิ้นนอกเราเก็บจากเกล็ดชิ้นด้านในเราเก็บจากตัวของกลางหลังนะคะที่เป็นซับในพอหลังจากเก็บเสร็จเรียบร้อยค่ะก็เอาตรงส่วนนี้ค่ะมาวางสันทบเหมือนเดิมมาวางทบกัน วางให้มันเท่ากันนะคะขอบเอวตรงนี้ชิ้นนอกกับชิ้นในวางให้มันเท่ากันนะคะถ้าหากว่าเรากลัวว่าพอมันวางแล้วมันจับยากนะคะก็ให้ทำการเย็บนะคะเย็บกดไปก่อนก็ได้ค่ะเย็บแบบเย็บห่างๆค่ะเย็บเพื่อให้ชิ้นนอกกับชิ้นในนะคะขอบเอวเนี่ยมันติดกันก่อนเพื่อที่จะง่ายต่อการเย็บประกบเนาะ และพอทีนี้ค่ะพอหลังจากที่เราเนี่ยเลาะตรงนี้ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนั้นค่ะเราก็จะเย็บชิ้นนี้นะคะให้ติดกันกับชิ้นนี้ เดี๋ยวอันขอวาดภาพอันนี้คือเป็นด้านนอกเนาะเดี๋ยวอันค่ะจะขอวาดภาพด้านในนะคะอ่ะเดี๋ยวดูนะ ขอบเอวของเดิมอยู่ตรงนี้นะ ตัวนี้ค่ะก็จะกลายเป็นที่เป็นซับในละที่เราได้เก็บเข้าจากกลางหลังจะเป็นรอยแบบนี้นะส่วนขอบเอวค่ะก็คือ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ แล้วก็ส่วนของที่เราเลาะค่ะก็คือครึ่งหนึ่งตรงนี้นะเนี่ยค่ะที่เราเลาะออกตรงนี้ค่ะมันก็จะถูกเปิดออกไปเดี๋ยวอันนี้อันขออนุญาตวาดเพื่อให้เห็นภาพตอนที่เราเปิดขึ้นมาเนาะ เนี่ยค่ะตรงนี้คือเส้นของ ขอบเดิมนี่นะคะก็จะเป็นเส้นประ นะ อันนี้ค่ะพอเราเอาขึ้นมาปุ๊บนะคะเราก็จะเห็นขอบตรงนี้ ขอบเอวเนี่ยมันก็คือจะเป็นขอบเอวส่วนนี้ใช่ไหมคะ ขอบของขอบเอวตรงนี้มันก็คือขอบเอวของตรงนี้ค่ะ ขอบเอวที่เป็นตัวของเนี่ยค่ะตัวขอบแล้วก็ข้างล่างนะคะก็คือจะเป็นตัวของซับในใช่ไหมคะ นี่เป็นของซับในแล้วก็ชิ้นนอกอันนี้คือเป็นภาพจาก ที่เป็นข้างในกางเกงนะเนี่ยค่ะให้เราค่ะเอาตรงเนี้ยวางนะคะจับประกบกันค่ะตรงนี้ค่ะกับตรงนี้ประกบกันแล้วก็เย็บจากข้างในก่อน เย็บข้างในนะคะเย็บไปพอหลังจากที่เย็บเสร็จแล้วค่ะก็เอาตรงนี้นะคะเอาส่วนของขอบเอวนะคะที่เราได้แบขึ้นจากอันนี้มันไม่แบเนาะอันนี้ค่ะเราได้แบขึ้นเพราะว่าเราจะต้องเย็บตรงนี้ก่อนพอเย็บตรงนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะก็พับส่วนนี้ค่ะขอบตรงนี้ลงมาเหมือนเดิม นะคะพอหลังจากพับเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะพับออกมา พอหลังจากพับเสร็จแล้วค่ะ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นี่อันนี้นะคะพอหลังจากพับเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ขอบเอวตัวนี้ค่ะมันก็จะถูก มาประกบแบบนี้ค่ะมันก็จะถูกทับซ้อนนะคะขอบตรงนี้ข้างล่างค่ะจะทับซ้อนไอ้ขอบเอวที่เป็นตรงนี้ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะเราก็เดินเส้นเย็บกดเวลาที่เราเย็บกดเนี่ยเราจะเย็บจากข้างนอก นะคะเย็บจากข้างนอกคือมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราจะไม่ได้เย็บจากข้างในนะคะ ข้างในเนี่ยเราจะเย็บแค่ส่วนของขอบเอวให้มันติดกันนะคะ แล้วก็ในการเย็บกดด้านนอกนะคะ พอหลังจากที่เราประกบตรงนี้ลงมาใช่ไหมคะ ด้านในตรงนี้ค่ะ มันก็จะยาวกว่าขอบและ ตรงนี้คือขอบ มันก็จะยาวกว่าทีนี้ค่ะ เรามาเดินเส้นเย็บกดจากด้านนอก ดูว่าของเดิมเขาทำมาแบบไหน มันจะมีทั้งที่ของเดิมอะค่ะ เย็บกดจากส่วนด้านบนของ ตรงนี้ขอบเอว หรือบางตัวค่ะ ก็เย็บตามร่อง บางตัวก็คือจะเย็บตามร่องตรงนี้นะคะ ร่องเดิมข้างในตรงนี้ค่ะ เราก็เย็บตามแบบของเดิมเลยว่าเขาเย็บมาแบบไหน เย็บกดนะคะ เย็บกดจากข้างนอกนะคะ อันนี้คือด้านนอกนี่ค่ะ เย็บกดตรงเนี้ย จึ๊บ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 มา พอหลังจากกดเสร็จแล้วค่ะ ขอบเอวตรงนี้ก็คือจะถูกติดกันละ กลับเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็สุดท้ายค่ะ ก็คือเอาหูนะคะ ใส่กลับเข้าไป เหมือนเดิม นะคะ ขั้นตอนค่ะมีเพียงเท่านี้เลย ลองดูนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ ทำไปแล้วก็มองภาพตามที่อันนะคะ ได้อธิบายแบบนี้ก็จะทำได้ ลองดูค่ะ